มีรอยยิ้มและความจริงใจ มีผ้าไหมลวดลายขึ้นชื่อ ปราสาทหินงดงามที่เขาเลื่องลือ ยินดีให้คุณมาลองเปิดหัวใจ ที่ตรงนี้ ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจ ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟและเมืองกีฬา ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมใหญ่ ยินดีให้คุณได้มาเยือน อีเวนต์เพื่อคอกีฬา มาราธอนเรามีทุกปี มอเตอร์ไซค์มอโตจีพี เคยมาเยือน แค่ขออย่าผ่านเลยไป คุณจะพบอะไรมากมาย ประเพณีงดงามลบความวุ่นวาย วันคืนแห่งความสุขอยู่ไม่ไกล จากตรงนี้ นี่คือบุรีรัมย์คุณประทับใจ นี่คือบุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟ เราคือเมืองกีฬาเต็มรวยด้วยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ยินดีให้คุณได้มาเยือน
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เด็กหน่อยมันก็ต้องไปใหญ่
นะ
มันก็บอก ยุ่งมาอย่างแล้วเดี๋ยวลิซ่ามันโคตรโตอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อย่าเลยว่ะ ยังหน่อย อีไดโนเสาร์ไปย่านโตนั่น
ไหน
ตัวใหญ่ตัวที่เขาถ่าย
เออไหนที่สามมันย่านตัวนั้น ยูย่านบ่ ยูย่านบ่ หลายย่านบ่ย่านตัวใหญ่
แต่มีเสียงหอน เอาก้มหัวลงมาดู เอา
บุรีรัมย์ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจ บุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟ เมืองกีฬา ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ยินดีให้คุณได้มาเยือน ที่นี้เราคือประตู สู่ดินอีสานใต้ ลูกเลี้ยงจะพันหลากหลาย รอยยิ้มและความจริงใจ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานช้างบุรีรัมย์เคาท์ดาวน์ 2025 นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ พี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับผมบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นบริเวณจัดงานนิทรรศการอาร์ตทอยและไดโนเสาร์นะครับผม ขอความร่วมมือทุกท่านเลยนะครับ ไม่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาภายในบริเวณพื้นที่จัดงานนะครับ ของเล่นของน้องๆต่างๆ ที่คิดว่าจะเป็นวัตถุมีคม หรือเป็นของแข็งที่สามารถทำอันตรายต่อชิ้นงานได้ทางเราไม่อนุญาตให้นำเข้ามานะครับ รวมถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆ ด้วยนะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับ และขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับงดสูบบุหรี่ในพื้นที่จัดแสดงงานด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับผม ชิ้นงานอาร์ตทอยต่างๆ บริเวณพื้นที่จัดแสดงงานสามารถแตะสัมผัสได้นะครับผมแต่รบกวนทุกท่านระมัดระวังนิดนึงนะฮะแตะสัมผัสด้วยความเบามือนิดนึงนะครับ ผลงานค่อนข้างมีความเปราะบางนะครับผมไม่เตะไม่ต่อยหรือทำรุนแรงต่อผลงานชิ้นงานอาร์ตทอยนะครับ หากทุกท่านเข้ามาจากประตูหนึ่งนะครับ ทางเข้าหลักด้านซ้ายมือจะมีแก๊งซูซูแลนด์นะครับ เป็นน้องๆที่นั่งเรียงกัน 5 ตัวนะครับ ผลงานอาร์ทอยทั้ง 5 ตัวนี้ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปบนแท่นนะครับผมและไม่อนุญาตให้แตะสัมผัส เนื่องจากชิ้นงานค่อนข้างมีความเปราะบางนะครับ ขอความร่วมมือทุกท่าน นั่งถ่ายรูปบริเวณแท่นเท่านั้นนะครับ บริเวณตรงกลางจะเป็นอาร์ตทอยโมเดลลุงเนวินป้าต่ายและตัวแทนสโมสรนักฟุตบอลนะครับ ที่ด้านหน้าของอาร์ตทอยจะมีตัวหนังสือนะครับ ผมไม่อนุญาตให้ขยับ หรือยกตัวหนังสือนะครับ เนื่องจากอาจเกิดอันตรายได้นะครับ และไม่ให้เดินแทรกตัวหนังสือขึ้นไปเพื่อถ่ายรูปนะครับรบกวนทุกท่านเดินอ้อมกันนิดนึงขอความร่วมมือด้วยนะครับ สำหรับโลไลเดอร์นะครับผมที่เป็นน้องกระต่ายจากทางบุรีรัมย์เซอร์กิตนะครับ จะมีมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆให้ข้างๆ ให้เด็กๆขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับ ขอสงวนสิทธิ์นะครับ ขึ้นได้เพียงครั้งละ2ท่านเท่านั้น และไม่อนุญาตให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปนั่งคร่อมนะครับ เนื่องจากอาจเกิดความเสียหายได้นะครับ และขอความร่วมมือทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับไดโนเสาร์เช่นกันนะครับ ผมไม่ปีนรั้วเพื่อพยายามแตะสัมผัสไดโนเสาร์นะครับ อาหารเครื่องดื่มต่างๆ เป็นข้อห้ามนะครับ ไม่อนุญาตให้นำเข้ามาภายในพื้นที่จัดแสดงงานโดยเด็ดขาดนะครับ ตรงจุดที่นั่งพักด้านหลังนะครับ จะไม่มีการนำอาหารและเครื่องดื่มส่งผ่านแนวรั้วนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่พบเห็นจะนำพาตัวออกทันทีนะครับ ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ ผมสำหรับทางออกนะครับ บริเวณด้านหน้าที่เป็นทางเข้าหลักนะครับ ไม่อนุญาตให้เดินออกนะครับ เนื่องจากอาจเกิดอันตรายได้นะครับ ผมและเพื่อสะดวกสบายต่อเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ สำหรับทางออกนะครับ ถ้าทุกท่านหันหน้าเข้า Thunder Castle นะครับ ทางด้านซ้ายมือที่เป็นโซนไดโนเสาร์นะครับ จะมีทางออกอยู่หนึ่งทางนะครับ ใกล้ๆกับเมกะสโตร์ของสนามนะครับ และอีกหนึ่งทางออกนะครับหันหน้าเข้า Thunder Castle เช่นกันนะครับ ทางขวามือ แนวเดียวกับรั้วฝั่งขาเข้านะครับ ผมจะมีทางออกเช่นกันนะครับ อยู่ฝั่งเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านและยินดีต้อนรับทุก ท่านนะครับ
นี่หนูอ่ะ
นี่คือบุรีรัมย์ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจนี่คือบุรีรัมย์ ภูเขาไฟเมืองกีฬา ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ นี่คือบุรีรัมย์ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจนี่คือบุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟเราเมืองกีฬา ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ยินดีให้คุณได้มาเยือน ตรงนี้เราคือประตู สู่ดินแดนอีสานใต้ เราเหยียบเนื้อจะพันหลากหลาย บุรีรัมย์ มีรอยยิ้มและความจริงใจ มีผ้าไหมลวดลายขึ้นชื่อ ปราสาทหิน งามที่บ่เลื่องลือ ยินดีคุณมาลองเปิดหัวใจ ที่ตรงนี้ นี่คือบุรีรัมย์คุณประทับใจ บุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟเราคือเมืองกีฬา ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมยินดี ให้คุณได้มาเยือน อีเวนต์เพื่อคอกีฬา มาราธอนเรามีทุกปี มอเตอร์ไซค์มอโตจีพี เคยมาเยือน ที่ขออย่าผ่านเลยไป คุณจะพบอะไรมากมาย ประเพ งดงามลบความวุ่นวายวันคืนแห่งความสุขอยู่ไม่ไกล จากตรงนี้ นี่คือบุรีรัมย์ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจนี่คือบุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟเราคือเมืองกีฬาวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ยินดีให้คุณได้มาเยือน คือบุรีรัมย์ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจนี่คือบุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟเราคือเมืองกีฬาร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ นี่คือบุรีรัมย์ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจนี่คือบุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟเราคือเมืองกีฬาร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ยินดีให้คุณได้มาเยือน นี่ก็คือประตู สู่ดินแดนแห่งอีสานใต้ รวมเลือดเนื้อเชื้อพันธุ์หลากหลาย บุรีรัมย์ มีรอยยิ้มและความจริงใจ มีผ้าไหมลวดลายขึ้นชื่อ ปราสาทหินงดงามที่มนต์เลื่องลือ ยินดีคุณมาลองเปิดหัวใจ ที่ตรงนี้ นี่คือบุรีรัมย์ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจนี่คือบุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟเราเมืองกีฬาร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ยินดีให้คุณได้มาเยือน
นี่ไงเอาก็มานั่งบนนี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานช้างบุรีรัมย์เคาท์ดาวน์ 2025 นะครับ บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นบริเวณพื้นที่จัดงานไดโนเสาร์นะครับ รบกวนทุกท่านนะครับที่ต้องการเที่ยวชมงานนะครับ ทางเราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิด เข้าในพื้นที่จัดแสดงงานนะครับ ผมรวมถึงของเล่นของน้องๆด้วยนะครับ ที่เป็นวัตถุของแข็งวัตถุที่มีคม ซึ่งอาจทำอันตรายต่อชิ้นงานได้ ทางเราขออนุญาตไม่นำเข้ามาในพื้นที่จัดแสดงงานนะครับ รวมถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆด้วยนะครับ ผมและขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่ภายในพื้นที่จัดแสดงงานด้วยนะครับ อาร์ตทอยเกือบทั้งหมดในพื้นที่จัดแสดงงานสามารถแตะสัมผัสและขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับผมแต่ขอความร่วมมือนะครับ แตะสัมผัสชิ้นงานด้วยความเบามือนิดนึงนะครับผมเนื่องจากเป็นฝีงานศิลปะและมีความเปราะบางนะครับ